เราจะต้องทำอะไรให้มีเหตุผล ที่เผชิญที่จะเผชิญหน้ากับผู้มีเหตุผล คือนักวิทยาศาสตร์ ในพุทธศาสนาก็สามารถ ที่ทำได้อย่างนั้น นั้นเราเตรียมตัวสำหรับที่จะอยู่ร่วมโลกกับนักวิทยาศาสตร์ พุทธบริษัทนี่มีความเหมาะสมพร้อมที่อยู่ร่วมโลกกับนักวิทยาศาสตร์และทำอะไรไปได้ด้วยกัน มีหลักสูง ถึงที่สุด มันไม่เหลือค้างไว้แต่สักสิ่งเดียวสำหรับจะเป็นปัญหานะไม่มี มันจะแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่างทุกขั้นตอน ดู อีกทีก็เห็นได้ว่าเป็นศาสนา สำหรับ สากล จักรวาล พุทธศาสนานี่เป็นศาสนา สำหรับสากลจักรวาล ไม่ใช่สำหรับประเทศไทยไม่ใช่สำหรับประเทศอินเดีย ไม่ใช่สำหรับทวีปเอเชีย แต่สำหรับทุกทวีปทุกโลกทั้งโลกและทุกโลก จะมีโลกที่ไหนอีกก็เอา กระทั่งเทวโลกมารโลกพรหมโลกถ้ามันมีอย่างที่เขาว่า ทุกโลกทุกโลกก็เรียกว่าทั้งสากลและจักรวาล หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานี้ ใช้ได้ตลอดสากลจักรวาล จะมีกี่หมื่นโลกธาตุก็ตามใจละ หลักธรรมะนี้ใช้ได้คือดับทุกข์ต้องอย่างนี้ดับทุกข์ต้องอย่างนี้ไม่มีอย่างอื่น แม้แต่ว่า สัตว์เดรัจฉานแม้แต่ว่าต้นไม้ต้นไม้ถ้ามันจะดับทุกข์มันต้องทำอย่างนี้อย่างอื่นไม่ดับทุกข์ คือหยุดความอยากอย่างโง่เขลาเสียหยุดกิเลสเสียก็ไม่เป็นทุกข์ เราจึงกล้าพูด ใครอวดดีใครอวดอ้างว่ามันเป็นศาสนา สำหรับสากลจักรวาลโว้ยกล้าพูดอย่างนี้เลย คอยรู้จักกันไว้ว่าพระพุทธศาสนานี่มีความพิเศษ ถึงขนาดนี้ทีเดียว จะพูดอีกทีหนึ่งว่า มันมี สิ่งที่ควรรู้อย่างยิ่ง แต่มันจะฟังไม่ค่อยถูกสำหรับผู้ที่ไม่รู้ภาษา ต่างประเทศ คือคำว่าศาสนาศาสนานี่เป็นภาษาไทย ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนี่เขาเรียกว่า religion religion ถ้าจะเป็นภาษาอื่นก็ได้แต่ก็ก็มีความหมายอย่าง religion นั่นแหละ ทีนี้พวกฝรั่งเขาว่า religion religion นี่ ต้องมีพระเจ้าอย่างของเขาจึงจะจัดเป็น religion หรือเป็นศาสนา เขาไม่จัดให้พุทธศาสนาเป็น religion เพราะไม่มีพระเจ้า แต่ว่าตัวคำว่า religion นั่นเองมันบอกอยู่ในตัวว่าพุทธศาสนาก็เป็น religion เพราะคำว่า religion นั่นแปลว่าปฏิบัติ เพื่อถึงกันกับสิ่งสูงสุดมีเท่านี้มีคำเท่านี้การปฏิบัติที่ทำให้ผูกพันถึงกัน ระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุด การประพฤติกระทำอย่างใดก็ตาม ที่ทำให้เกิดถึงกันเข้าผูกพันกันได้ระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดถืออันนี้เป็นหลักดิ พุทธศาสนาจะเป็นหรือไม่เป็น ไม่ต้องอาศัยพระเจ้าไม่ต้องมีพระเจ้าแต่พุทธศาสนานี่ จะทำให้มนุษย์ผูกพันกับสิ่งสูงสุดคือพระนิพพาน คือความดับทุกข์สิ้นเชิงสิ่งสูงสุด เราไม่ต้องอาศัยพระเจ้า แต่ถ้าเสียความหมายว่าถ้าไม่เกิดความผูกพันกับสิ่งสูงสุดพุทธศาสนาก็เป็น religion ยิ่งกว่าพวกนั้นเสียอีก ยิ่งกว่าพวกที่มีพระเจ้าเสียอีก พูดอย่างนี้ไม่ไม่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจของพวกที่เขาถือพระเจ้า แต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ เราจะยืนยันว่าพุทธศาสนานี่เป็น religion โดยแท้จริง คือเป็นสิ่งที่ผูกพันมนุษย์กับสิ่งสูงสุดโดยแท้จริง ถ้าเรียกว่าศาสนาศาสนาเป็นเพียงคำสั่งสอนมันมีความหมายน้อยนัก ถ้าเรียกว่าเป็นคำสั่งสอนมันเป็นกันทุกศาสนาไม่ว่าศาสนาไหน แต่ความหมายลึกซึ้งที่สุดก็ทำให้ผูกพัน กันกับสิ่งสูงสุด แล้วเราก็จะยืนยันกันมาทันทีว่าพุทธศาสนาจะทำมนุษย์ ให้ได้ผูกพันกับสิ่งสูงสุด คือภาวะที่ปราศจากทุกข์โดยประการทั้งปวงหรือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาก็เป็น religion โดยไม่ต้องมีพระเจ้า หรือจะพูดว่ามีพระเจ้าก็ไม่ใช่อย่างบุคคล มีพระเจ้าอย่างที่เป็นกฎเกณฑ์ ของธรรมชาติไม่ใช่เป็นบุคคลก็ควรถือว่า เป็นพระเจ้าได้ด้วยเหมือนกัน อย่ามาพูด เขลาๆว่าถ้าไม่มีพระเจ้าอย่างพระเจ้าบุคคลนั้นแล้วไม่เป็น religion อย่างนี้มันไม่ถูก เพื่อถือเอาหลักสำคัญว่ามันให้เกิดความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดก็พอแล้ว นี่พุทธศาสนาจึงเป็นสิ่งที่เขา เรียกกันว่า religion religion อยู่ในโลกนั่นแล้วก็เป็นกว่า เป็นกว่าศาสนาใดอีก